มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศิริพร อำไพพงษ์ ทาสีเกล็ดพญานาคพร้อมบอกเลข 1 มิถุนายน 2563 นี้ค่ะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2563 สำหรับแม่นางศิริพร อำไพพงษ์ ราชินีลูกทุ่งหมอลำซึ่งเจ้าตัวมีความเชื่อในเรื่องเกี่ยวกับพญานาคอย่างมากนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวบอกว่าทำให้ถูกหวยมาหลายร้อยครั้งค่ะ ล่าสุดนะคะพี่นางศิริพรได้ไลฟ์สดนะคะผ่านทาง Facebook ส่วนตัว ซึ่งเจ้าตัวกำลังทาสีเกล็ดพญานาคให้เป็นสีขาวดูสบายตา และเขียนแคปชั่นซุ้มประตูสวรรค์เปิดโลกเปิดให้ผ่านแล้วนะคะโดยในคลิปดังกล่าวพี่นางศิริพรนั้น พาชมซุ้มประตูพญานาคของวัดป่าสว่างธรรม ที่ตำบลดอนกลอยอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีค่ะ ที่ถูกตกแต่งอย่างสวยงามและกำลังพ่นสีเพิ่มเติมพร้อมทางอนุโมทนาบุญกับผู้ที่ร่วมบุญสร้างซุ้มประตูดังกล่าว ก่อนจะขอลองพ่นสีเกล็ดพญานาคดูบ้าง แม้ในช่วงแรกจะดูเก๊ๆกังๆแต่ว่าไปๆมาๆเริ่มสนุกกับการพ่นสีซะแล้วค่ะ พี่นางศิริพรเดินตรวจงานการทำงานของช่างแล้วก็พูดคุยอย่างเป็นกันเองนะคะ ก่อนจะเดินไปที่รถซึ่งมีเลขทะเบียนเป็นเลขกท2290บุรีรัมย์ และบอกว่าก็บอกแล้วว่านั่งคันไหนออกคันนั้นไอ้นี้ก็ไม่เชื่อนะไม่ได้บอกเลขนะนั่งคันไหนออกคันนั้นพี่นางบอกแต่เขาไม่ซื้อเอง ทั้งนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ